Hello everybody. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ vehicles Vehicles เป็นเรื่องเกี่ยวกับยานพาหนะนะคะ ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างอ่ะเรามาดูยานพาหนะทั้งหมด 6 อย่างนะคะ อย่างที่ 1 ค่ะ boat Boat แปลว่าเรือค่ะคำที่ 2 ค่ะ bike Bike แปลว่ารถจักรยานค่ะ 3 ค่ะ train Train แปลว่ารถไฟค่ะ 4 car Car รถยนต์ค่ะ 5 plane Plane แปลว่าเครื่องบินค่ะ และคำที่ 6 ค่ะ bus Bus แปลว่ารถประจำทางค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์เกี่ยวกับ vehicle ทั้งหมด 6 คำแบบนี้นะคะ และถ่ายรูปส่งให้ครูฝ้ายดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again next time. Goodbye.